สวัสดีจ้า พบกับช่องฮักเด้ออีสานชาแนลจ้า มื้อนี้อุ้ยกะสิพาพี่พาน้องเฮามาเลี้ยงควายจ้า มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่แม่ออมสินกับน้องต้นหนาวมาเล่นน้ำจ้า เบิ่งหน้าตานางถืกน้ำมื้อนี้เด้อพี่น้อง มีความสุขหลาย 5 มื้อ 5 มื้อเต็มๆ จ้า ที่เพิ่นอยู่ในคอก บ่ได้ออกมา เพิ่นหาวคัก เพิ่นได้ออกมาทางนอก มื้อนี้ก็เลยพามาบำบัดจักหน่อยจ้า เพื่อความร่าเริงของเธอเนี่ย พุ่น โอ้ย ขี้มักย่องบ่บาดนี่ ตรึดตรึดตรึด บำบัดจิตให้สุขภาพดี เอ้ย มีโชว์ มีโชว์ ขี้อวดแท้วะ ขี้อวดแท้ เอาลอยน้ำอีกดูแล้ว ขี้อวดแท้วะ โอ้ย สิขึ้นให้ง่ายบ่เนาะ 5 มื้อที่บ่ได้ลงเล่นน้ำ แม่ออมสินก็เลย มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่เธอได้ลงเล่นน้ำจ้า พุ่น มา ลอยมาพี้เร็ว ลอยมาพี้เร็ว <laughs> ความสุขของเราจ้านี่ ได้เล่นน้ำ มา มาพี้เร็ว มาพี้เร็ว <laughs> การยิ้มอีก การยิ้มใส่กันอีก แม่ควายอารมณ์ดี ลูกก็สุขภาพดี โอ้ย สิขึ้นให้ง่ายบ่เนาะ พู้นนะ พู้นนะ เอ้ย ถืกคิงเพิ่นดีแน่เนาะ เย็นสบายเลยล่ะเตี้ย เย็นสบายหลายเด้ เย็นสบายหลายเด้ เอามุดน้ำบ่เนี่ย มุดน้ำแล้วๆ มุดเป็นบ่ มุดเป็นบ่น้อ พูดแล้ว พูดแล้ว เลิกเด้อ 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 หม่องหั้นมันเลิกเด้อ บู๊ <laughs> บ่ย้านเลิกเลยว่ะ ดื้อ พู้นน่ะ เอา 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 <laughs> เป็นจั่งใดเดี๋ยวเนี่ย ฮะ ฮะ ม่วนหลายติลูกหลานได้เล่นน้ำ โอ้ย อีหล่าเย็นดีเด้ เตี๋ย อีหล่าเย็นดีจังเลย เย่ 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 ในที่สุดก็ได้ลงเล่นน้ำ เตี๋ย โอ้ย พู้น พู้น สิขึ้นง่ายบ่บัดนี้ เอา ลองมุดเบิ่งดู เอา ลองมุดเบิ่งดู เอา จะขึ้นแล้ว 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 เอา บ่ขึ้นเว้ย นอนต่ออีก สาวน้อย 5 วัน พ่อกับบ้านๆ แม่กับแฮงบ้านคักจ้ะนี่ เบิ่งลูกเพิ่นดูบัดนี้ กำลังอันขี้ไห้โตจ้ะ กำลังเป็นอะเนาะอะเนาะขึ้น ที่อุ้ยเอาอันควายนอนน้ำซ่าคือหยังจ้ะ หนึ่งก็คือว่าลูกเพิ่นสะดือแม่เพิ่นกัดจ๋ำเกินจ้ะ ถ้าเอาลงน้ำไวกลัวสะดือเพิ่นอักเสบจ้ะ อันนี้สะดือเพิ่นก็ดีแล้ว แห้งดีจ้ะ เริ่มจะหลุดแล้ว ถ้าบ่เอาแม่นอนน้ำลูกก็บ่ได้นอนนำ มันก็เลยดีจ้ะ ต้องรักษากันตั้งแต่เบื้องต้นแบบนี้จ้ะ ว่าไงคะคนสวย ว่าไงคะ จะไปไหนแล้วคะ จะขึ้นน้ำง่ายบ่เนาะ บัดนี้เนาะ ควรแล้ว บ่หิวนมติลูกหล่ะ ฮะ เล่นแต่น้ำนี่บ่ เอามุดเบิ่งดู เอา เอามุดเบิ่งดู เอา ไปใส่อีกเนาะ บาดนี้เนาะ เอ้า อีแม่ออมสินขึ้นแล้วเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเร็วมาเร็ว ขึ้นได้บ่เนาะบาดนี้เนาะ เย้ พูนแล้วสาวหาวอ่ะ
ต่อไปก็ไปกินนม พู้นน่ะ เบ้ย เพิ่นก็กินนมตูบตูบตูบ ขี้ตมปวกออกปากอะฟะอยู่บัดทีนี้ เอ้ย มากินเป็นตาแซ่บแท้น้อ จากเป็นน้องต้นหนาว ตา
เล่นน้ำเมื่อย
เพิ่นตั้งให้จ้า ได้เปลี่ยนเป็นชื่อน้อง
โพดเนาะ
บุญคำ ว่าซั่นว่า สาวบุญคำเด้บาดนี้ บ่แม่นสาวต้นหนาวแล้วเด้อ กินเก่งๆ ได้ใหญ่ไวๆ โอ้ย เสียงดูดแหม
มดแดงสิกัดเด้ลูก
แต่แซ่บคักแน่เนาะ
เอ้ย เพิ่นเดอะนมอะ น้ำนมมาดี น้ำนมแฮงดีอยู่จ้าเนี่ย มันขี้ตมปวกลูกเพิ่นออกดูพุ่น สุดยอด กินหลายๆ ได้ใหญ่ไวๆ เด้อ แข็งแรง แข็งแรง
จ้า มื้อนี้อุ้ยก็ต้องขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามาติดตามช่องฮักเด้ออีสานชาแนลจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับฮักเด้ออีสานชาแนลนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามารับชมจ้า